เกิดปัญหาคือว่าตรวจอยู่นี่ มันมีปัญหาเรื่องเลือด ต้องไปจังหวัดค่ะบัดนี้ แล้วมาเอายาฮอร์โมนก็หมด ฮอร์โมนที่แม่น้อยเคยกิน ยี่ห้อและขนาดที่แม่น้อยกินไม่มี จะมาอีกทีก็ประมาณเดือน เมษา ดังนั้นเดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่จังหวัด ถ้าจังหวัดบ่มีหลังจากตรวจเลือดแล้วไปเบิ่งอยู่จังหวัด ถ้าจังหวัดบ่มี ก็ต้องโทรหาหมอให้เปลี่ยนยี่ห้อแล้วก็เปลี่ยนขนาดให้ใหม่ เห็นบ่ ปัญหามันเกิดอีกแล้ว เดี๋ยวเราสิไปจังหวัดค่ะ เพื่อไปตรวจไปตรวจเลือดอยู่นี่มันตรวจบ่ได้นะคะ เพราะมันมีเลือดตัวหนึ่งที่ต้องใช้ความร้อนค่ะ สวัสดีพี่น้อง ปัญหาเกิดจนได้ อุตส่าห์จองเวลาตรวจเลือดแล้วไปตรวจอยู่โรงพยาบาลเจ้าของตรวจบ่ได้อีก ก็เลยต้องแล่นเข้าจังหวัดเนาะค่ะ จากบ้านแม่น้อยมาจังหวัดประมาณสามสิบเอ็ดสามสิบสองกิโลเนาะ มันมันตรวจได้ทุกอย่างยกเว้นอีกตัวหนึ่งเลือดมันต้องใช้ความร้อนค่ะ มันก็เลยสิต้องกลับมาตรวจอยู่โรงพยาบาลจังหวัด ปกติก็ตรวจโรงพยาบาลจังหวัดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าขอเขาตรวจ อำเภอบ้านเจ้าของคิดว่ามันลำบาก <coughs> หน้าหิมะ แต่สุดท้ายมันก็ต้องได้แล่นกลับมาอีกคือเก่า ยากินก็หมดมันบ่มีสิมีมาก็พู้นล่ะเมษาก็ต้องโทรหาหมอใหม่อีก ให้เปลี่ยนตัวยาใหม่บัดนี้ เปลี่ยนตัวยาใหม่ก็ต้องปรับยาใหม่อีก โอ้ย มีแต่แนวพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเหตุหนึ่งที่แม่น้อยบ่ได้ไปเมืองไทยญ้อนหยัง เพราะแม่น้อยเที่ยวเข้าแต่โรงบาลค่ะ เดือนหนึ่งนี่ก็เข้าบ่ต่ำกว่าสองเทื่อ เพียงแค่ว่า บางเทื่อแม่น้อยก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เพราะว่ามันก็น่าเบื่อหน่ายถ่ายให้เบิ่งแต่มาโรงบาลโรงบาลก็ แต่ว่ามื้อนี้มันมีปัญหาติล่ะ มาตรวจแล้วมันตรวจบ่ได้บัดนี้ เพราะว่า เลือดอีกตัวหนึ่งมันต้องใช้ความร้อนบัดนี้ ก็ต้องแล่นกลับมาพี้ มาตรวจพี้หมดบัดนี้ อุตส่าห์ตื่นแต่เช้าตามนัดก็บ่ได้ดั่งใจ นี่ล่ะเหตุหนึ่งไปเมืองไทยบ่ได้ <coughs> ชีวิตอยู่กับหมอตลอดเวลา ถ้าเครียดแหน่ก็อาการเพิ่นรวนไปหมดทุกหม้องเอาโลด ว่าสิสอบใบขับขี่ พ่อใหญ่ว่าเอาตอนแรกเร่งเมียเดะ บัดนี้ มันเห็นมันยุ่งยากเพราะว่ามันแล่นเข้าโรงบาลหลายรอบหลายก็เลยว่า เอาเอาให้มันแบบว่าให้มันทรงตัวก่อน แล้วค่อยอ่านหนังสือสอบ เพราะว่ายังมีเวลาให้สอบอีกนานอยู่ว่าซั้น เสียเดี๋ยวฤทธิ์
Ja.
รถเขาแล่นมาบัดนี้น้ำหิมะมันตกเนาะมันสาดเข้ากระจกมันแนมบ่เห็นอีกต่างหาก แม่น้อยว่าแม่น้อยสิมารถเมล์เพิ่นเลยว่าบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวเพิ่นขับมาให้แม่น้อยก็นี่แหละยากหม้องนี้ล่ะนี่แต่ว่าคันแม่นมารถเมล์แม่น้อยก็บ่ได้เสียเงินดอกเพราะว่ามันมีอั่นบัตรคนอั่นบัตรจากโรงบาลนั่งรถเมล์ฟรีอยู่ค่ะ แต่เพิ่นก็ว่ามันได้ออกมาจากบ้านแล้วก็ออกมาซะว่าซั้นเว้าถึงว่าไปเมืองไทยกับอยู่นี่ก็มีค่าเท่ากันล่ะค่ะ เพราะว่าตราบใดที่เจ้าของป่วยแล่นเข้าโรงบาลอยู่นี่ทุกเดือนค่ะลางเดือนก็สามเทื่อลางเดือนก็สองเทื่อนะคะอย่างบ่อย่างบ่พบหมอเลยก็เดือนละเทื่อเพราะว่าแม่น้อยมันมีหลายโรคหลายอย่างที่สิต้องตรวจเนาะเดี๋ยวหมออั่นโรคนี้ก็เอิ้นเดี๋ยวหมอโรคนั้นก็เอิ้นนะคะแล้วก็หลายคนสิสงสัยว่าบีบีมาแล้วคือบ่ค่อยมีคลิป คือเอาเปิดเผยจากปากแม่น้อยเลยก็คือแม่น้อยต้องการให้บีบีมาอยู่นำนี่สามเดือนเพื่อต่างคนต่างเรียนรู้กัน เป็นแม่ลูกกันก็จริงค่ะ แต่ว่าการสื่อสารลางอย่างก็มันมันบ่เข้าถึงแก่นแท้น่ะค่ะ เพิ่นก็ป่วยเราก็ป่วยต่างคนต่างเป็นโรคซึมเศร้าแม่นแต่ว่าแม่น้อยก็บ่ได้ดูแลบีบีแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยตั้งแม่น้อยเลิกกันกับพ่อเพิ่นก็เพิ่นอยู่ ป. สอง ป. สามเนาะมารับผิดชอบอีกเทื่อหนึ่งก็ตอนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อรับผิดชอบเราก็บ่ได้อยู่นั่งเลี้ยงนั่งให้กำลังใจหรือ หรือว่าอยู่แบบนำจั่งซี้นะคะ การเลี้ยงดูโดยการผ่านโทรศัพท์กับการส่งเงินให้นี่มันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งในการดูแลแม่น้อยก็เลยตัดสินใจว่า เอ้าเอาเพิ่นมาสามเดือนเพื่อมาอยู่นำกันเพื่อได้เรียนรู้แล้วก็ปรับทัศนคติใส่กันค่ะ มันหลายหลายอย่างนะคะและอีกอย่างหนึ่งการสื่อสารมันก็เกิดความผิดพลาด เอาว่าจริงๆแล้วแม่น้อยก็เมื่อย เมื่อย ทั้งเมื่อยทั้งเบื่อโรคเจ้าของเป็นทั้งสารพัดอย่างค่ะ บางครั้งก็มีความน้อยใจมีความท้อแท้หลายหลายสิ่งหลายหลายอย่าง ก็เลยว่าเอาจั่งซี้ถอยกันคนละก้าวเพราะต่างคนต่างบ่ได้อยู่นำกันบ่ได้เลี้ยงกันมาแบบตลอดยี่สิบสี่จั่งซี้เนาะก็เลยมานั่งปรับปรับทัศนคติกันใหม่ หลังจากที่นั่งเปิดเผยความจริงให้ฟังหมดซุสิ่งอย่างแบบมีอิหยังติดคาในใจให้เว้าแม่น้อยก็มีอิหยังติดคาในใจก็ให้เว้าต่างคนต่างเปิดเผยแล้วก็ได้เว้าออกมาแล้วมันก็มันก็ได้รู้ว่าอ๋อเราเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนี้ก็ถอยคนละก้าวค่ะ เพื่อที่ <coughs> จะใช้ชีวิตและดำเนินชีวิตต่อไปข้างหน้าให้มันได้อะค่ะ เพราะเราก็บ่ได้มีกันหลายคนเราก็มีกันแค่สามคน มีแม่น้อย มีน้องปอน แล้วก็มีบีบีเนาะ แล้วเพิ่นก็คือตัวหลัก ถ้าหากว่าแม่ อนาคตของแม่ก็จักสิเป็นจั่งใดเนาะ แม่ก็เมื่อย แม่ก็ป่วย แม่ก็เว้าให้เพิ่นฟังว่าที่จ่มที่ร่ำลี้ร่ำไรนี่บ่แม่นหยัง มันก็หลายสิ่งหลายอย่างค่ะพี่น้อง มันหลายเหตุและผล ทุกคนก็มีเหตุมีผล การเลี้ยงลูกของแต่ละคนสิบ่คือกันหรอกค่ะ มันอยู่ที่ว่าแม่สิเปิดใจรับได้บ่ ลูกสิเปิดใจรับ รับได้บ่ พร้อมที่สิมานั่งคุยกันบ่นะคะ แล้วการที่มาสามเดือนเราสิมานั่งถ่ายแต่คลิปจั่งซี้ มันก็ การ การตั้งกล้องกับการอยู่หลังกล้อง ความรู้สึกแล้วก็ต่างต่างมันแตกต่างกันเดะค่ะ คันเราบ่ได้เปิดกล้องความรู้สึกเวลาเราเว้าหยังเราก็ มันเป็นความอบอุ่น เป็นความรักอีกแบบหนึ่ง ซึ่งพ่อใหญ่เลาก็ support ใน ในตรงนี้ได้ดี แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าหลังจากเปิดใจกันนี่ก็ดีขึ้น เพราะว่าอย่า เราก็ เราก็แบบ เรา เราใช้ชีวิตแบบดูแลตัวเองมาแต่น้อยเนาะ ถึงจะมีคนรอบข้างก็จริงแต่ มันอย่างที่พี่น้องรู้แหละ แม่น้อยบ่อยากเว้าออกไปหลาย ก็คือว่าพี่น้องเบิ่งในคลิปนี้พี่น้องก็สิรู้อยู่ดอกว่าเกิดอิหยังขึ้น ก็เลยบอกว่า แต่ยังไงมันก็ต้องเห็นใจคนอื่นบ้าง มันก็ต้องเข้าใจคนอื่นบ้าง บ่แม่นว่าเราสิเห็นแต่ เราสิเอาตัวเราเป็นศูนย์กลางของจักรวาลก็บ่ได้จั่งซี้เนาะ ก็เลยได้มาเรียนรู้และปรับ ปรับปรุงกันเข้า เข้ากันแล้วค่ะ มัน มัน มันแม่น้อยเชื่อว่าบ่มีแต่ลูกแม่น้อยดอก ลูกอีกหลายร้อยคนก็มีปัญหา บ่ว่าสิเลี้ยงอยู่นำ ขนาดเลี้ยงอยู่ในมือแท้แท้มันก็ยังมีปัญหา แต่แม่น้อยเป็นคนที่แบบว่า ถ้ามัน ถ้ามันมีปัญหาแม่น้อยบ่มักให้มันคาราคาซัง แม่น้อยมักเคลียร์ เคลียร์มันจบไปเรื่องเรื่องไป มันเกิดปัญหาใหม่มาก็เคลียร์จั่งซี้น่ะ บ่มักสะสม แม่น้อยเป็นคนที่ ใช่ก็คือใช่ ไม่ใช่ฉันก็บอกว่าไม่ใช่ บ่ย้องบ่ยอเดะ ถ้าว่าบ่แม่นก็คือบ่แม่นจั่งซี้นะ ตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้น ก็คิดว่าสามเดือนนี้เราสิได้อยู่นำกัน แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกัน มีความผูกพันแล้วก็ความหลายหลายอย่างอะค่ะ สายสัมพันธ์มัน มัน มันก็สิเป็นจั่งใดในสามเดือนมันก็สิต้องดีขึ้นแหละค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่ก็ซุมื้อนี้นะคะ กินข้าวก็ต้อง เรา แล้วอีกอย่างหนึ่งถ่ายคลิปกินข้าว แม่น้อยก็กินอาหารเพื่อสุขภาพ เพิ่นก็กินอาหารเพื่อสุขภาพ แล้วบีบีสิกิน กินน้อยแต่กินบ่อย แม่น้อยผัดกินเทื่อเดียวแล้วจบจั่งซี้น่ะ มันเป็นการตั้งมาตรฐานท้องไผท้องมัน สิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งมันก็บ่น่าเบิ่ง เพราะว่ามันกินบ่คือกันแล้วก็กินคนละเวลาค่ะ สิกินนั่นก็คือตอนพ่อใหญ่ชวนกินกาแฟ นั่นคือกินพร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็ยามกลางคืนก่อนสินอนพ่อใหญ่เลาสิกินมักกะกินน้ำชา เราก็สิออกมากินเป็นหมู่เลานะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าความรู้สึกในบ้านดีขึ้น บีบีก็เข้ากับพ่อใหญ่ได้หลาย มีความห่วงหา มีความห่วงพ่อ พ่อก็มีความห่วงลูก ย้านแต่กันบ่ได้กิน ถ้าสมมุติว่าเว้ากันบ่รู้เรื่องก็สิย่างมาหาแม่ไหย่น้อย ให้แม่น้อยไปตบ ตบแปลให้ ซึ่งพอเราบ่ตั้งกล้อง ความรู้สึกและความสัมพันธ์มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ ก็หวังว่าพี่น้องสิเข้าใจช่วงนี้ เพราะว่าเราก็บ่ค่อยได้มี แม่น้อยไปเมืองไทยก็ไปอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยได้อยู่กับลูก อยู่กับลูกสองสามมื้อแม่น้อยก็ไปพู้นไปพี้ อ้าว กลับมาแต่พู้นแต่พี้ก็อยู่นำลูกสองสามมื้อ มันก็บ่มีเวลาที่สิได้ใช้ชีวิตร่วมกันแบบอย่างเต็มร้อย ถ้า เออ อย่างนี้สามเดือนเนี่ย มันได้ใช้เวลานำกันแบบเต็มร้อยเดะพี่น้อง ระยะเวลาเดือนหนึ่งที่ผ่านมานี่ก็รู้สึกว่า เออ มันน่ะ มัน มัน มันได้ใช้ชีวิตกันอย่างเต็มร้อยเนาะ แต่ว่าสิ สิถ่ายให้เบิ่งบ่ก็ถ่ายอยู่ค่ะ ในคลิปที่ ที่ว่าเราออกไปข้างนอกหรืออิหยังจั่งซี้ ถ้ามันมีมันเป็นตาให้เบิ่งก็สิถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่าการกินข้าวในบ้านจั่งซี้มันก็กินคนละเทื่อจั่งซี้น่ะค่ะ แต่สิมีคลิปพาเพิ่นไปเที่ยวอยู่
Snart där va?
Nej, inte här. Framför. Inte där nästan. พ่อใหญ่จำทางเข้าโรงบาลบ่ได้ สิมีคลิปพาเพิ่นไป อ่า สตอกโฮล์มอยู่ ถามเพิ่นอยู่ว่าสิไปสตอกโฮล์มหรือสิไปเรือ ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง สิไปเรือสำราญ Här. Ja, den bakom bilen. เพิ่นสิไปเรือหรือสิไปสตอกโฮล์ม ก็สิไปเปิดโรงแรมนอน ถ้ามีเวลาก็สิไปเยี่ยมแม่ต่ายนำ จั่งว่ากันเนาะ เดี๋ยวแม่น้อยเข้าโรงบาลก่อนค่ะ เพื่อสิได้หม้องจอดรถ ใช้เวลาหาอยู่ว่าซั้น รอพ่อใหญ่ไปเอาบัตรจอด ย่างยากเด้อบาดนี้ โรงพยาบาลนะคะเนี่ย สุดท้ายก็ได้มาโรงบาลจังหวัดอยู่ดี หาหม้องจอดได้ก็เอาว่าซั้น หาหม้องจอดบ่ทันได้ดอก หนหวยผู้ขับรถ จ่มสุดทางเอาโลด มัน มันเฮ็ดให้แม่น้อยเครียดไปนำเดะ ก็เลยว่า โอ๊ย เซาจ่มเถอะ ประสาทข้อยสิขึ้น ข้อยบ่ได้เว้าให้เจ้า ข้อยเว้าให้ถนนแม่นอยู่ แต่ข้อยฟังแล้วข้อยหนหวย ข้อยหงุดหงิด ข้อยบอกว่าข้อยสิมารถเมล์ มันมีบัตรรถเมล์ให้อยู่ เวลาเขาส่งใบให้เรามาตรวจจั่งซี้ เขาสิออกใบรถเมล์ให้เราพร้อมนะคะ ทั้งไปทั้งกลับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็อยากรู้นำนี่ล่ะ ย่างไปหาหม้องหมอก่อนพี่น้อง ย่างยากคัก มาฮอดแล้วฮอดแล้ว อืม กาแฟแก้วละยี่สิบ สอง
Det här bordet var upptaget. Mamma satt här och ni kommer satt er här.
Vad sa hon? ขนม ขนมสี่สิบสี่ กาแฟยี่สิบสอง โดนไปเก้าหลอดนะคะ ฮู้แล้วว่าเป็นหยังเขาถึงว่าอั่นตรวจอยู่เมืองแม่น้อยบ่ได้ เพราะว่าพอแม่น้อยเข้าไปในห้องตรวจแล้ว มันสิมีลัง ลังสี่เหลี่ยม แล้วก็ข้างในมันสิมีเครื่องเฮ็ดความร้อนนะคะ แล้วก็สิมีอั่น <coughs> มีกล่องเป็นบล็อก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 สำหรับใส่หลอดที่ว่าดูดเอาเลือดออกแล้วนะ เอาไปใส่ในหั้นอ๋อ ก็เลยเข้าใจว่า อืม อยู่เมืองเจ้าของมันเฮ็ดบ่ได้ ต้องมานี่เพราะว่ามันต้องแช่เลือดไว้ในความร้อนในเครื่อง เก้าหลอดพี่น้อง แต่ว่าเก้าหลอดน่ะเข็มใหญ่เดะ เข็มใหญ่แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่เจ็บ บ่เจ็บ อยู่ในศอกแม่ใหญ่น้อยข้างนี้ข้างขวาเฮ็ดออกบ่เจ็บก็เลย มันนั่นสิบโมงกว่าล่ะ มันเป็นเวลาพ่อใหญ่มื้อเช้าพ่อใหญ่ก็บ่ได้กินนั่นกาแฟบ่ได้กินขนมปัง ก็เลยแวะกินขนมปังป๊าดขนมปังทาเนย ใส่ชีสแผ่นหนึ่งแล้วก็ใส่อั่นควินก้าแผ่นหนึ่ง สลัดใบหนึ่งมะเขือเทศตอนหนึ่งสี่สิบสี่โครนกาแฟแก้วละยี่สิบสองก็ยังว่าน่ะเนาะค่าเช่าที่ในโรงพยาบาลมันแพงแม่น้อยกินบ่หมดดอก เพราะว่าแม่น้อยดึงชีสออก บาดนี้ก็อีกสองอาทิตย์ค่ะ ถ้าอีกสองอาทิตย์แม่น้อยก็สิมาอีกคือเก่าแต่ว่าตอนนี้พู้นขึ้นไปทางพู้นไปอ่าเกี่ยวกับโรคตับนะคะ ไปจอดหม้องเคยจอดทางพู้นข้ามถนนใหญ่นี่ไปเนาะอ่าหมอนัดวันที่ยี่สิบสามอีกรอบหนึ่งก็เลยว่าเออหลังจากวันที่ยี่สิบสามเช็คตับเช็คหยังแล้วเรียบร้อยจั่งสิหามื้อพาลูกไปเที่ยวสต็อกโฮล์มหรือว่าอ่าไปเรือถามมันอยู่ ให้มันเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่าค่าใช้จ่าย <coughs> ค่าใช้จ่ายสูงบ่สูงอยู่ค่ะ สูงพอๆกันแหละ แต่ว่าถ้าไปสต็อกโฮล์มนางก็ได้เลือกสินค้าโน่นนี่นั่นนางก็ได้เห็นนั่นเห็นนี่หลายอย่างหมายความว่าค่าโรงแรมนำเดะถ้าไปเรือมันก็ต้องเสียค่าพักค่ากินค่าอยู่ค่าหยังต่างๆถัวเฉลี่ยแล้วก็ พอๆกันแต่ว่าไปเรือก็สิอยู่ได้ก็สิได้อยู่แต่เทิงเรือนั่นบ่ล่ะแต่ไปสต็อกโฮล์มนางก็สิได้เห็นนั่นเห็นนี่ได้แวะซิมนั่นซิมนี่นะคะ เอาล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊จุ๊